สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆจำท่อสูบน้ำของน้องโก๊ะกับพี่แอมได้ไหมครับนี่อันนี้เลยเดี๋ยวพ่อขึ้นภาพให้นี่นะครับอันเก่าก็เป็นแบบนี้นะ ทีนี้พ่อก็มาจับทำสีใหม่นะครับแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับตอนนี้พ่อทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบรอน้องโก๊ะกับพี่แอมกันนะครับตอนนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็เพิ่งเลิกเรียนมานะกำลังอาบน้ำกันอยู่ เดี๋ยวเรามาประกอบรอน้องโก๊ะกับพี่แอมกันนะครับ
ประกอบล้อเข้าไป ตรงนี้
แท้แทน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องโก๊ะพี่แอม
ว้าว
นี่พอคือครับ
ใช่
ก็มีสติกเกอร์นะน้องโก้นะ
ใช่
ท่อน้ำซิ่ง
ท่อสูบน้ำซิ่ง
ท่อสูบน้ำซิ่งแล้วก็ YouTube โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมตรงนี้มันโล่งนะพ่อก็เลยหาสติกเกอร์มาแปะไม่ให้มันโล่งแล้วมันดูเป็นไงพี่แอม
ก็ปิ๊กกับพี่แอม สวยอ่ะ
สวย
สวยนะ
ใช่
คอนเซปต์ในการแต่งก็จะให้มันประมาณเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเหมือนเครื่องยนต์นะครับ
มีพัดลมด้วย
มีหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับ <laughs> นี่มีท่อไอเสียเป็นไงน้องโก้
พี่เท่
จ้าบไหม
จ้าบ
จ้าบเครื่องสองสูบนะ <laughs> เครื่องยนต์สองสูบเครื่องโบราณ มาลองกันสักหน่อยพี่แอมพ่อจะลองกันนะ
สีก็อย่างจ้าบเลย
จ้าบไหม
<laughs> จ้าบ
จ้าบจ้าบสุดๆไปเลยครับ มาเรามารันรอบช้าๆก่อน
เฮ้ยอันนั้นหมุนด้วยหมุนพอแรงๆอ่ะ
ใช้งานได้จริงนะพี่แอม
ใช่
ต้องอยู่ในรอบสูงต้องให้รอบมันสูงก่อนถ้าไฟ ไม่ถึง12โวลต์มันก็จะไม่หมุนนะครับ
ครับ
นี่ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำทดสอบกันสักหน่อยเนาะพี่แอมเนาะ
โอเค
นี่เราแต่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปทุ่งนานะน้องโกะแต่ยังไม่ใช่วันนี้นะเดี๋ยวไว้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก่อนเราค่อยไปนะแต่ว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วเราทดลองกันสักนิดเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ
นี่เทียบรถเทรลเลอร์ให้ดูเลยครับเพื่อนๆเป็นไงน้องโกะ
สวยมาก
อย่างจ้าบเลยเหรอ
ใช่
นี่นะครับก็พอคือเนาะ
ใช่น้ำซิ่ง
เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันเลยพี่แอมเดี๋ยวน้องโก้ระหว่างพี่แอมเติมน้ำเราไป ขับรถเล่นกันสักหน่อยไปรอน้ำเต็มเนาะ โอ้สายไฟสายไฟลืม
เดี๋ยวล้างกระบะด้วย โว้
โอ้โหยกล้อเลยเหรอ
เฮ้ย ยังหลุด
ยางอะไรรุ่นลูก
ข้างนี้ข้างนี้
โอ้ยยางรถ <laughs> ลูกโอ้ my god ถือไว้ ยางแตก <laughs> ไปซ่อมไปแล้วโอ้ยกหน้ายกหน้า จะไปไหนครับลูกพี่ จะแบกเครื่องสูบน้ำไปไหนเนี่ย
ไปสูบน้ำท่วม
ไปสูบน้ำท่วมเหรอครับ
ใช่
เดินทางปลอดภัยครับ โอ้รถหนักหลังยกหน้ายกหน้า
เอ้ ย
อะไรอีก
หลุดอีกแล้ว
ยางรถอีกแล้วเหรอ
เนี่ย
โอ้โหเราจะไปถึงไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ ยางแตกรอบสองรอบครับ <laughs> ไปเดินทางปลอดภัยครับโอ้โห รถมันหนักหลัง อะไรอ่ะหลุดอีกแล้วเหรอ
หลุดอีกแล้ว
โอ้ สุดไวจังเลย
ยังไม่ทันวิ่งเลยหลุดแล้ว
เอ้ย วิ่งไปขอบกระทะไปก่อนเลยไหม
ฮะ
วิ่งไปขอบกระทะไปก่อนเดี๋ยวยางเก็บไว้ก่อนโอเค ไป โอ้โหล็อกอย่างดีนะเพื่อน มีทั้งโซ่ทั้ง พลาสเตอร์เอ้ยไม่ใช่พลาเทปกาว
ใช่
โอ้โหซิ่ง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 เบรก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  เบรกเบรก เบรกเบรก โอ้โห
วิ่งมาตั้งไกลเหลือแต่ขอบกระทะ
ไป เดี๋ยวถ้าขอบกระทะก็วิ่งได้ โอ้โหหน้าลอยหน้าลอย หน้าลอยโอ้โหหน้าลอยโอ้ระวังคว่ำอย่าให้คว่ำอย่าให้คว่ำเดี๋ยวสีถลอก อย่าให้สีถลอกนะ เบียดเบียดเบียด โอ้โห โอ้ทุลักทุเลเดี๋ยวระวัง พอก็ลุ้นจะคว่ำแล้วก็ไปเลยเอาไป เตรียมน้ำเตรียมยัง
ยังไม่เต็ม
โอ้โหวันนี้น้ำไหลช้า เอาพอจอด
พี่แอมรู้ไหมน้องโก๊ะไปวิ่งมาเนี่ยเหลือแต่ขอบกระทะฟังเนี่ยมาดู
เอ้า
พ่อเก็บยางไว้นั่นน่ะ
เอ้า
วิ่งไปวิ่งมาเหลือแต่ขอบกระทะ
อ่ะน้องก็มาแก้เชือกแก้โซ่
แต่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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันคือ
บาซูก้า
บ้างอะไร
บังไฟ
เอาให้แน่
บาซูก้า
ท่อสูบน้ำ ระหว่างรอน้ำเต็มนี่เราก็กับพี่แอมก็มาแบกโชว์เลยครับ
แต่
นี่
ยังไม่เต็มเลยนะโกไปวิ่งเล่นมารอบหนึ่ง
ยังไม่เต็มเลยวันนี้น้ำไม่ไหล วันนี้ไม่เล่นนะเราแค่ลองสูบทดสอบเฉยๆนะ
ใช่ทดสอบเช็ค
ครับเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช่ไหม
ไปจุ่มน้ำเลยพี่แอม
จุ่มจิ้ง
มาทดสอบกันครับ
ครับ
เอานะ
ครับ
เริ่มจากไฟสัก15ก่อนนะพี่แอม นี่เขาเรียกอะไรนะโหมาเลยเหรอ
มินิมอล
เขาเรียกว่ารอบช้าๆนะครับ
คืออะไร
run-in เครื่องก่อน
นี่เหมือนแบบน้ำตกเลยอะถ้า
พัดลมหมุนไหม
แรงๆนี่จะมีไอ้ พายุหมุน
โอ้ยมือพ่อสั่น
โชค ให้โชคกินได้เลยนะเนี่ย
โชคเล่นน้ำตก
เหมือนเป็นน้ำตกที่แมวกินอ่ะ
พัดลมไม่หมุนนะรอบต่ำๆนะ
ใช่ถ้ารอบสูง
แต่ถ้ารอบสูงๆจะหมุน
รอบสูงๆก็จวดจวดเลยจวดเลยไหม
โชค ก็เลยแล้วโชคกระจกใส่
จวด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 
จวดจวดจวด โอ้โหจวดแล้ว
เฮ้ยพัดลมหมุนแล้ว
นี่พัดลมหมุนจริงนะ
เป็นร่อง
ไม่ได้เปิดแรงนะพี่แอมเปิดไฟอยู่ที่47นะเนี่ยเห็นไหม47จะเล่นน้ำจะเล่นน้ำอย่าให้เปียกนะ
เป็นน้ำตกเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
กลัวหนาว กลัวจะหนาวเอา
โอ้น้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้ว
น้ำลดยังไว เบาเบาพี่น้องเบาเบาจ้าเบา
นี่น้ำยังเปิดอยู่
เสียงเครื่องก็นิ่มด้วยเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่มัน
แจ๋วไหมน้องโก๊ะ
แจ๋ว
แจ๋วเฮ้ยยังหมุนอยู่เลยเนี่ย
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
แจ๋วแจ๋ว
อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ไฟอยู่18แต่น้ำไม่ไหลแล้วนะ
18แต่ยังหมุนอยู่เลยเนี่ย
นี่จอด เยี่ยมเลย
เฮ้ยพ่อดูสิน้ำขัง
โอ้ตื่นเต้นใหญ่น้ำกระมังเดียวโอ้เปียกถนนเลย
เนี่ย
นี่ มาเดี๋ยวพ่อเปิดอีกรอบนึงนะ
เป็นคลองเลย เดี๋ยวน้ำท่วม นี่โชคมากินน้ำไหมจ๊ะ
จวดจวด โอ้ โอเค
อุ้ยน้ำเติมเพิ่มไม่ทันอ่ะ
แล้วก็พี่แอมเป็นไงครับท่อสูบน้ำเวอร์ชันนี้
สวยมากเลยอย่างจ้าบเลย
สวย
อย่างจ้าบใช้งานได้จริงด้วยนะ
ใช
เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ละ
่
จากที่เราพัฒนากันมา
4 5 6 7 8
จนมาสู่เวอร์ชันนี้แล้วก็ทำสี
ก็ว่าเวอร์ชันที่2นะ
ใช่เหรอเราทำไปหลายรุ่นแล้วนะพี่แอมเนาะ
ใช่
มอเตอร์ไหม้ไปหลายตัวแล้วนะสงสัยน้องโก้จะลืมเอาโอเคเพื่อนๆไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะพาน้องโก้กับพี่แอมไปที่ทุ่งนานะครับ
ใช่
วันหยุดกันนะสำหรับคลิปนี้บุยบุย
บุยบุย
บุยบุย
สวัสดีครับ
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 กดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ
บ๊าย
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 บาย
บาย
บาย